สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ได้กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ วันนี้นะคะ กับบรรยากาศ เหมือนฝนจะตกนะคะ วันนี้ฟ้าร้องบึ้มๆเลย กลับมาฮอดบ้านแล้วค่ะพี่น้อง วันนี้นะคะ กลับมาถึงบ้านแล้ว เลิกงานแล้วค่ะพี่น้อง ได้กลับมาถึงบ้านแล้วมื้อนี้นะคะ เมื่อยแอแล่ค่ะมื้อนี้ เมื่อยแอแล่เลยนะคะ ลงมาถึงบ้านแล้วเราถอดแมสได้นะคะ บ้านเรานะคะ อยู่ที่ไม่มีคนแล้ว <sighs> เซาเมื่อยย่างเล่นรอบบ้านกันนะ รับบรรยากาศดีๆนะคะ คลายเหนื่อย ผ่อนคลายนิดนึงนะคะ กลับมาถึงบ้านแล้วย่างชมรอบบ้านกันนะ วันนี้เราได้อะไรกินเปาเปา ช่วงนี้ก็จะเหนื่อยหน่อยนิดนึง ยังไงก็สู้ๆนะคะทุกคน เราจะผ่านมันไปด้วยกันนะคะ สู้ๆค่ะ กับสถานการณ์ตอนนี้ อาจจะลำบากนิดหน่อย แต่เราก็สู้ๆนะคะ สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคน สู้ๆค่ะ เราจะผ่านมันไปด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง นะคะ ปลอดภัยจากโควิดทุกคนนะคะ ตอนนี้ใครที่เป็นอยู่ก็ขอให้ หายวันหายคืนนะคะ ปลอดภัยนะคะ เปาเปา เปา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  เดินเล่นกับหมาน้อยเปาเปา เดินเล่นกับหมาน้อยเปาเปา อ่ะเปาเปา เปาเปา ทำอะไรลูกอายอายเขา อายเขาเปาเปาไม่เอาครับ หมาน้อยน้อย เมื่อยพี่น้องเลยมาย่างเล่นมองหันเหมือนฝนจะตก บรรยากาศก็เหมือนฝนจะตกนะคะ ครึ้มอยู่ ผ่อนคลายค่ะ กับการทำงานก็สิเครียดๆนิดหน่อย ช่วงนี้ก็ กลับมาถึงบ้านก็พักผ่อนนะคะ เราก็ ต้องกักตัวนิดนึงอยู่ห่างๆคนในครอบครัว เพราะเราก็ กินบักเชอรี่ค่ะ อร่อยดี ชอบกิน ลูกที่ยังไม่สุกอ่ะ อร่อย เปรี้ยวๆหวานๆ ไม่เปรี้ยวมากนะคะ เปรี้ยวๆหวานๆค่ะ แซ่บ วิตามินซีสูง วิตามินซีสูง แซ่บดี เก็บผลไม้ริมรั้ว อันนี้ลูกอะไร ตำลึงทอง บ้านเราเรียกตำลึงทอง บ้านพี่น้องเอิ้นอิหยัง หน่วยสุกมันกินได้เหลืองๆ อันเท่านี้กินได้แล้ว กินได้แล้ว หอมๆ เปรี้ยวๆ แซ่บอยู่เด้อค่ะ ยังไม่สุกก็อร่อย อร่อยค่ะ แซ่บ หน่วยสุกมันก็หลายอยู่เด้หมู่บ้าน พอเหลืองเพิ่นเก็บแล้ว แต่ไม่ค่อยชอบกินลูกสุกเท่าไหร่อะค่ะ หรือมันนกมากินบุ ส่วนมากนกก็ชอบ พู้นน่ะนก บินกลับบ้านแล้วเหรอ บินกลับบ้านแล้วเหรอ เมียวเมียว ลูกสาว เมียวเมียว เมียวเมียว ไปดูมะนาวเราต้นนี้สิ ไม่ได้เก็บสักกะที ไหนดูสิ บ่ได้มาเก็บจักเทื่อเด้ มีหน่วยโลนบ่ มีอยู่ตัวละ บ่ได้มาเก็บจักเทื่อ ลูกสวยๆ <sighs> เมื่อก่อนเราจะมานั่งเล่นตรงนี้นะคะ ตอนนี้คุณพ่อเอาม้านั่งไปแล้ว แต่เราก็ยังเหลืออยู่ นั่งอยู่นะคะ ชมบรรยากาศตอนแลงค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน บรรยากาศก็ดีดีเด้อล่ะเนาะ บรรยากาศก็ดีดี นั่งเซามีแฮง เอ้า ลูกมาหาบ่ ไหนมาสิลูก มานี่ ลูกจ๋ามานี่ ลูกสาว อ้าว ลูกสาวมานี่มา มานี่มา มานี่เร็ว เสียงฟ้าแล้ว ลูกสาว ลูกสาว ลูกสาวมานี่เร็ว มานี่เร็ว สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ เจ้าขาวดำนวลละออค่ะ สวัสดีค่ะ หนูน่ารักไหม หนูน่ารักไหม ตาเบี้ยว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  รายงานตัวสิ หนูชื่ออะไร ขาวดำนวลละออค่ะ เดินตามแม่มา เดินตามแม่มา แล้วหนูก็ต้องรายงานตัว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ไปเลย เหมียวเหมียวน้อยของเราค่ะ อาเปา อาเปาเปา อาเปาเปา ตอนเย็นๆก็จะมาเล่นกับเด็กๆค่ะ นี่แหละค่ะ มีพ่อมีหมู่ <laughs> นี่แหละค่ะหมู่ โอ้ยเนาะ <laughs> นี่แหละเพื่อนที่รู้ใจค่ะ <laughs> เพื่อนที่รู้ใจของเราค่ะ อาปู อาเปา <laughs> เกางิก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  มานี่สิเปา มารายงานตัวสิลูก หนูชื่อเปาเปา หนูชื่ออั่งเปาครับ หอมซะเหลือเกินนะเธอ หอมซะเหลือเกินนะ ถุงเงินเขาได้จากไปแล้ว ก็เหลืออั่งเปา ก็เหลือแต่อั่งเปา ดุมดุม หมาน้อยของแม่ อะไร ผู้หายไง เหม็นเหม็น เหม็นไหม นะ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน นั่น สวัสดีครับเร็ว เห็นไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่ออั่งเปาค่ะ ผมชื่ออั่งเปา ผมน่ารักไหม <laughs> เหม็น <laughs> เหม็นจัง <laughs> หมาน้อยของแม่ อั่งเปา เด็กๆค่ะ โอ้ย ยามมื้อแลงมาก็เล่นกับหมากับแมวซี้ล่ะค่ะพี่น้อง บ่มีหยังดอก พอได้เซาเมื่อย พอได้เป็นหมู่ มีหมามีแมวนี่ล่ะค่ะเป็นหมู่ มันจั่งเว้าบ่ยาก <laughs> ใช่ไหม เอาวิ่งมา วิ่งมา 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 เร็วๆ วิ่งมา วิ่งมา มีหมา มีแมว <laughs> มีหมา มีแมว จะหนีแมวไปไหน มีหมา มีแมว <laughs> มีหมา มีแมวไว้คอยเป็นเพื่อน สวัสดีค่ะ เจ้าขาวนวลละออ ขาวดำสิตัวนี้ ตัวนี้ขาวดำนะคะ แม่เขาชื่อนวลก็เลยต่อท้ายเขา นามสกุลเขาให้เป็นนวลละออค่ะ สาวน้อยนวลละ สาวน้อยนวลละออของแม่ ขาวดำนวลละออ สาวน้อยของแม่ ไปวิ่ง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  วิ่งเลย ใครมา พี่หลิวมาแล้ว พี่หลิวไปซื้อกับข้าวมาแล้วเอาเปาวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่ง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  วิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่งเร็วได้ยินเสียงรถเขาไม่ได้โอ้ย แล่นนำรถเขาดีดีดอกพี่น้องเอ้ย ลูกก็ได้ มีลูกเป็นหมาเป็นแมวแล้วล่ะซุมื้อนี้ มีลูกเป็นหมาเป็นแมวแล้วจ้าทุกวันนี้ น้ำก๊อกนี้หยดติ้งติ้ง ได้อะไรกินล่ะลูก อือฮึ พาน้องมากินข้าวเด้อวันนี้ ลายค่ะนวลละออมานี่สิลูกเยอะแยะนะคะ มีลูกเยอะแยะ ไหนมาหาแม่สิมารายงานตัวสิมาสวัสดีค่ะเร็ว อะไรร้องอะไร อันนี้เสียงดีเป็นตะนาย ไม่มีอะไรร้องเรียกเลยเฉยๆมา นี่ค่ะ ลายขาวนวลละออค่ะ สาวสวย มีแต่สาวๆค่ะบ้านนี้มีแต่สาวๆนะคะหนุ่มๆไม่ค่อยอยู่บ้านค่ะ หนุ่มๆไม่ค่อยอยู่บ้านใช่ไหม หนุ่มๆชอบหนีออกจากบ้านน่ะ ไม่รู้เป็นไร หนุ่มๆชอบหนีออกจากบ้านค่ะสวัสดีค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม ช่องสตอรี่ดีๆพันนี Channel ของแม่หนูด้วยนะคะชอบหนูก็กดแชร์กดไลค์กดติดตามหนูด้วยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่แหละค่ะพ่อเศร้าเมื่อยเศร้ามีแห้งนะคะย่ามมือแรงยางเล่นขอบคุณหลายๆทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะช่องสตอรี่ดีๆพันนี Channel ค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะไปแล้วค่ะ รักทุกคนนะคะ